เชื่อว่าหลาย ๆ คนรู้จักคุณท็อปอยู่แล้วค่ะ แล้วก็โอเคงั้นหนูเข้าประเด็นคำถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ได้เมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องถึงสุขภาพดีและ longevity เนาะจริงๆพัชเชื่อว่า เราพูดกันมานานแล้วแหละ แล้วเราก็พูดกันซ้ำๆแต่ก็เชื่อว่าสุขภาพดีกับ longevity เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมมองของคนทั่วไปเงี้ยแค่เรามีสุขภาพดีเพียงพอไหมแล้ว longevity มันสำคัญกับเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้คุณหมอหรือว่าท่านผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ได้อธิบายให้เราเห็นภาพกันอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะ ว่าสุขภาพดีกับ longevity เนี่ยมันแตกต่างหรือลึกซึ้งกว่ากันยังไงค่ะ ก็ประเด็นนี้เริ่มจาก ท่านไหนก่อนดีคะ
ยิบเลยฮะ
เอาแบบ deep แบบที่ไม่มีศัพท์ทางแพทย์ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ก็สำหรับผมนะฮะ จริงๆ เวลาเราพูดถึง longevity ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เรามักจะคิดถึงเรื่องของอายุ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของอายุยืนเนี่ย กับเรื่องของชีวิตที่ดีเนี่ยมัน คนละส่วนกัน เพราะฉะนั้นเราอยากมีอายุยืนก็จริง แต่ถ้าอายุยืนแล้วเราไม่มีความสุขเราก็ไม่อยากอายุยืนใช่ไหมฮะ สมมุติเราอายุยืนก็ตาม แล้วเราสุขภาพดีด้วย แล้วเราไม่มี energy ไม่มีความรู้สึก happy ตื่นมาตอนเช้าเราก็รู้สึกไม่มีพลังงาน แบบนี้เราก็รู้สึกไม่ happy จริงไหมฮะ longevity ของผมเนี่ยก็หมายความว่าในทุกๆเช้าที่เราตื่นมาเนี่ย เราจะต้องมี energy แล้วก็มีความรู้สึกดีๆ ในการตื่นมาทุกเช้า โดยที่เราก็มีอายุยืนด้วยสุขภาพดีด้วย เพราะถ้าเกิดเรามุ่งเป้าแต่สุขภาพดีอย่างเดียว แล้วเราก็กินยาอย่างเดียว แล้วเราใช้ชีวิตเพื่อให้มีอายุยืนและสุขภาพดีอย่างเดียว แต่จิตใจเรามันจะไม่ happy มันจะห่อเหี่ยวครับ เพราะฉะนั้น longevity ของผมเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะทางด้านความรู้สึกและจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี เราก็ต้องสัมผัสได้ว่า เวลาเราตื่นมาทุกเช้า เรารู้สึกอย่างไร เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมา นี่คือ longevity ของผม
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณหมอท็อปมีท่านไหนอยากจะเสริมเรื่องสุขภาพดีกับ longevity ในมุมมองของตัวเองเพิ่มเติมอีกไหมคะ
จริงๆก็คล้ายๆกับคุณหมอท็อปค่ะคิดมองว่า longevity มันเป็นมากกว่าคำว่าสุขภาพที่ดี แต่มันคือการที่เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นแบบมีคุณภาพที่ดีมากขึ้น ซึ่งมันอาจจะประกอบไปด้วยทั้งเรื่องแบบสุขภาพ แล้วก็อย่างเรื่องจิตใจอย่างที่พี่ท็อปบอกเนี่ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ จริงๆมันแบบมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันมีงานวิจัยหลาย ๆ งานบอกเหมือนกันว่า การที่เราเนี่ยสุขภาพจิตดี หรือว่าการที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีเป้าหมาย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริม longevity เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบ longevity สำหรับฟรังคือมองว่ามันคือเป็นเหมือนองค์รวมมากกว่าว่าเราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุขและมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างที่เรา ปรารถนาอยากได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
นะนี่ก็เห็นด้วยกับหมอฟรังนะคะ แล้วขอเสริมนิดนึงว่าสุขภาพดีก็คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะขององค์รวมของเรื่อง longevity ซึ่ง longevity Max ว่าสิ่งที่มัน มันน่าสนใจคือมันดีไซน์ได้ มันดีไซน์ได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ เพราะมันไม่ใช่แค่สุขภาพดีอย่างเดียว มันต้องเป็นเรื่องของสังคม เรื่องของการเงิน เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราจะดีไซน์ เพื่อที่จะให้มีคุณภาพหรือ optimal longevity นี่คือสิ่งที่เรา aim หรือเรามีเป้าหมายนะคะ
ได้ขอบคุณคุณแม็กซีนมากค่ะ ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าในมุมมองของแต่ละท่าน longevity สุขภาพที่แตกต่างกัน คุณท็อปมี aim เรื่องของ longevity อยากอยู่ไปถึง10,000 ปีเลยไหมคะ
จริงๆก็หลักๆให้แขกพูดดีกว่าครับ ซึ่งผมก็พูดไปส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นแบบ
ค่ะ
fancy stuff ครับ อย่างที่เมื่อกี้คุณหมอฟรังบอกว่า เราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข เราจะมีเทคนิคยังไงบ้าง ผมถึงขนาดที่ว่าผมจะไป fancy stuff เผลอทีก็ไปพวกนี้ที ผมจะซื้อไอ้นี่นะครับ life calendar มา รู้จักปฏิทินชีวิตไหมครับ ไม่ใช่ปฏิทินทั่วไปนะครับ ปฏิทินชีวิตที่มันมีแค่ 8,000 กล่องอ่ะ มีแค่ box 8,000 box เพราะชีวิตของเรามันมีแค่ 8,000 กล่อง 1 กล่องอ่ะ represent 1 อาทิตย์ ชีวิตสั้นมากนะ มีแค่ 8,000 กล่องนี่คือ assume คือ 80 ก็คือแบบ ไม่ได้ทำอะไร ตื่นเต้นอะไรแล้วใช่ไหมครับ 80 มี 8,000 กล่อง แล้วทุกๆวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็จะมี life calendar มาวาง แล้วก็จะมีสีเขียว สี เหลืองกับสีแดง แล้วผมก็จะมา reflect back ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นอาทิตย์ที่ดีไหมสำหรับเรา ถ้าเป็นอาทิตย์ที่ดีมาก happy กับชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ perfect สีเขียว ได้ระบายสีเขียว ถ้าเป็น week ที่แบบ so so ก็จะสีเหลือง แต่ถ้า a very bad week นี่ก็คือแบบสีแดง นะครับแล้วผมก็มา reflect ปีที่แล้ว อันนี้บอกความจริงกับทุกคนนะครับ เขียวเกือบหมดอ่ะ คือเป็นปีที่หนักมากนะ Bitkub นี่โอ้ยปัญหาอะไรเต็มไปหมด แต่เขียวเกือบหมดมีเหลืองไม่กี่ช่อง ไม่มีแดงเลย ซึ่งมันเป็นการเตือนสติเราอย่างหนึ่งครับว่าถ้าชีวิตเราสั้นนะแล้วถ้ามันมีแดงติดกันมากขึ้นเรื่อยๆติดติดกันไม่หายสักทีหนึ่ง มันเป็นการ reflect back ว่าเอ้ยเราควรจะต้องเปลี่ยน action อะไรบางอย่างแล้วนะ เพื่อให้เรามีความสุขกับชีวิตจริง ๆ กลับมา เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์บอกเนี่ย ถ้ามองหน้ากระจกทุกวันแล้วบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว ติดติดกันหลายๆวันเนี่ยคุณควรที่จะต้องตัดสินใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับชีวิตแล้ว มันก็จะมีเทคนิคที่เป็น fancy stuff เนี่ยพวกนี้ที่มันผมว่ามัน ช่วยเรื่อง longevity ได้ในหลากหลาย dimension อื่น แต่มันไม่ใช่ power laws แต่ผมก็ทำทุกอย่างครับ ศาสตร์จีนก็เอานะครับ หมอแมะมาใช่ไหมครับหนึ่งใน partner ก็มาใช่ไหมครับ มาหมดเลยครับ ทั้งฝังเข็มครอบแก้ว นะครับ อะไรนะ NK cell เพิ่มเม็ดเลือดขาว NAD plus เพื่อที่จะขยายเทโลเมียร์ใช่ไหมครับ มีอะไรครับ chelation เอาโลหะออกจากร่างกาย โอ้ เยอะครับ วิตามินดีก็ฉีด ทำหลายอย่างครับ fancy stuff ก็แต่มันไม่ใช่ power law นะครับซึ่งผมอยากจะเน้นว่าไอ้ที่ 5 ล้านที่ผมจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่ power law แต่มันเป็นสิ่งที่ ถ้าจ่ายได้ก็โอเคก็จ่ายไปเถอะไม่เสียหายอะไร แต่สิ่งที่มัน impact จริงๆ 80% Pareto rules มันคือสิ่งที่ทุกคนทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน นะก็คืออย่างช่วงต้นที่ผมบอกมันคือ 6 อย่างแรกที่นอนสำคัญมาก diet exercise ใช่ไหมครับ hydration community environment สำคัญ อย่างโมเนี่ยที่บ้านนะครับ แค่มีลาอยู่ที่บ้านก็ impact ลาไอ้ตาม เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ หรือใครที่เป็นเศรษฐีใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆที่จะมาอวดเพื่อน จริงๆ พวกนี้มันมีเคมีอะไรต่างๆ ที่มันหรือพรมอะไรต่างๆเนี่ยมันมี hidden cost ต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด จริงๆเฟอร์นิเจอร์เก่าดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะมันพวกนั้นมัน vibrate evaporate ไปหมดแล้วใช่ไหมครับซึ่งมันไม่มีใครสอนเรื่องพวกนี้เราเลยใช่ไหมครับเราต้องมาเรียนรู้เองทีหลังนะครับซึ่งสิ่งพวกนี้มันควรจะคุยในสังคมมากขึ้น
อยากเสริมนิดนึงนะคะ เรื่องของในฝั่งของแม็กอาจจะเป็นแฟนซีแบบ ไม่แฟนซีมากแต่ว่า น่าจะมี potency เหมือนกันค่ะ เรื่องแรกคือเรื่องของ journaling นะคะ เมื่อกี้แม็กชอบมากเลยที่คุณท็อปพูดถึงเรื่องของreflecting สิ้นสัปดาห์นะคะแม็กก็จะทำทุกวันหลัง ก่อนนอนก็จะมีการ journaling นะคะ อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าทำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากคือเราตื่นมาค่ะ แล้วก็ set intention ให้กับตัวเอง คือทุกวันนี้เราหลายคนตื่นมาสิ่งแรกที่ทำคืออะไรคะหยิบมือถือขึ้นมาดูนะคะ เราก็เลยพยายามอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง อันนี้สิ่งนี้นะคะ ด้วยการที่จับสมุดแทนค่ะ ก่อนที่เท้าจะลงพื้นด้วยซ้ำค่ะ สมุดขึ้นมาเขียน 10 อย่างค่ะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเราอาจจะสมมติเดือนหนึ่งเดือนนี้เราจะทำเรื่องว่าเราขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร หลายคนทุกวันนี้ค่ะหนึ่งเรารู้แหละว่าเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราลืมขอบคุณตัวเองค่ะแม็กซ์จะตื่นขึ้นมานะคะ อย่างธีมเดือนนี้จะเป็น self appreciation การคุยว่าเราขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร ครั้งสุดท้ายที่เราขอบคุณตัวเองเมื่อไหร่ นะคะ แม็กคิดว่าหลายคนอาจจะโอ้โห อาจจะยังไม่เคยเลยนะคะ และอย่างคือแม็ก set tone สำหรับทั้งวัน หลังจากที่เราเขียนขอบคุณตัวเองใช่ไหมคะเราก็จะเหมือนเอาคนที่เราจะไปเจอ ไม่ว่าเราต้องไปประชุม หรือต้องไปถ่ายงานที่ไหนคะเอาคนเหล่านั้นนะคะเหมือนจินตนาการเขาใส่เข้าไปในลูกโป่งลูกหนึ่งซึ่งลูกโป่งนั้นจะเป็นสีทองนะคะเพื่อที่เราจะ set tone ว่าเราเหมือนเราไปเจอเขาก่อนนะคะเหมือนที่เขาบอกว่า ตอนที่เราจะถ้าเราจะนอนได้ดีอ่ะเราเริ่มต้นจากตอนเช้าที่ต้องมีแสงแดด บางคนก็เท้าไปโดนหญ้าว่ากันไปนะคะ สำหรับ Max ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะเซตให้สุขภาพจิตเราดี เริ่มต้นตั้งแต่ตอนตื่นนอนได้เลย ค่ะอันนี้ก็เป็นอีก tool หนึ่งที่มองว่ามีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งหลังจากทำเสร็จ Max ก็จะนั่งสมาธิค่ะ จริงๆ meditation เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แฟนซีแต่ result fancy มาก ๆ เลยนะคะ ล่าสุดไป Dragonfly Summit นะคะ แล้วก็คุณยูวัล ดรยูวัลนะคะ เขาก็บอกว่าวันหนึ่งเขานั่งสมาธิ2ชั่วโมง นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่จำเป็นต้องนั่ง2ชั่วโมงนะคะ แค่ 5-10 นาทีทุกวันเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่ง tool ที่มี potency หรือประสิทธิภาพสูงมาก เราจะเห็นเลยความแตกต่างเรื่องของสมาธิ เรื่องของการนอน เรื่องของอารมณ์นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ นอกจากจะ 6 powerful tools มากอยากจะขอบวกหนึ่งเรื่องของ meditation ซึ่งทำได้ทุกวันและไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นะคะ ลองทำทุกวันวันละ 3 นาทีจะเห็นว่าตาละ 3 นาทีเสร็จเพิ่มเป็น 5 นาที 5 นาทีแล้ว 10 นาที แล้วลองดูว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกับตัวเราไหมค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณแม็กซีนมากนะคะ ได้เห็นมุมมองสุขภาพดีและ longevity ของแต่ละท่านนะคะ ก็น่าสนใจมากๆ